สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ติดคุณมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด ผู้นำรายการมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรี เป็นการชกกันระหว่างอภิวัฒน์ สอสมนึกครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับยอดสยามสจชิดเมืองแปดริ้วหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน น่าสนใจครับมวยคนละทางครับขวากับซ้าย ดูฟอร์มหลังของทางด้านมุมแดงครับอภิวัฒน์แพ้ชัยสสต้อยแปดริ้วครับเพื่อนร่วมค่ายของทางด้านยอดสยามคู่ชกของเขาวันนี้ครับ หลังจากนั้นก็โชว์สวยอีกครั้งครับเอาชนะสุยันเล็กพอเย็นยิ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด ขณะที่ยอดสยามฟอร์มหลังกลับมานี่ห้าครั้งยังไม่แพ้ใครครับ สองฟอร์มหลังล่าสุดครับชนะบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวยกที่สาม ล่าสุดชนะเดชทรงวุฒิศิษย์ด็อกเตอร์ชาญชัย นี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับความได้เปรียบของชกอยู่ที่มุมแดงครับสิบเอ็ดต่อแปด บนเวทียกที่สองครับนี่ครับ ขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับทางด้านอภิวัฒน์ตามเกมตามสไตล์แหละครับ มีดีกันคนละอย่างครับอภิวัฒน์ จับในแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดห้ายกครับขณะที่ยอดสยามแข้งซ้ายยาวๆแข้งซ้ายยาวๆ ตั้งรับ ตั้งรับฝีมือครับ แต่ว่าวันนี้นี่สัมภาษณ์ก่อนชกอภิวัฒน์บอกว่า ปล่อยเวทพองเวทขึ้นมานิดนึงครับ เดิมทีชกร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าวันนี้ปล่อยมาร้อยสามสิบจะเป็นผลหรือไม่ครับ นี่ครับจับใน หมดยกที่สองก่อนครับเดี๋ยวตามมาต่ออีกสามยกที่เหลือจะจบแบบไหนครับอย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนครับ ตามต่อเกมบนยกที่สามครับคู่เอกนำรายการ ความได้เปรียบก่อนประตูยกที่สามอยู่ที่น้ำเงินครับสิบเอ็ดต่อแปด มาดูครับว่าหลังจากนี้ครับอภิวัฒน์จะเดินจับในตีได้หรือไม่ครับ ยอดสยามขยับตั้งรับจับทางครับอภิวัฒน์ พยายามจะเดินเบียดเดินชนไปครับแข้งซ้ายมาถึงโด่งขวาคืน เนี่ยฝีมือกับวงในใครจะเข้าตากรรมการมากกว่ากันครับ นี่ครับซ้ายยาวๆถีบซ้ายเบรกไว้ครับ ต่อยซ้ายยังไม่เข้าเป้ายังไม่โดนจุดสลบครับทางด้านยอดสยาม ฮุกขวาครับแต่ว่านี่ครับอัปเปอร์คัตหนึ่งสอง วัดไม่สนครับจับในเดินอย่างเดียวครับ จังหวะนี้ครับชิงจังหวะออกกันอยู่ครับ ถ้าเดินไม่ติดเดินห่างๆนี่มีโอกาสหลงทางแข้งซ้ายได้เหมือนกันครับอภิวัฒน์ เพราะว่าแข้งซ้ายของยอดสยามนี่ ยาวๆเนียนตาดีเหลือเกินครับขณะที่ทางด้านอภิวัฒน์ครับ วงในก็ดูดีกว่าทางด้านยอดสยามครับ แต่ว่าจะจับได้ไหมครับดูครับเริ่มจับได้บ้างครับ เริ่มจับได้บ้างครับทางด้านอภิวัฒน์ ถ้าจับได้ก็น่าคิดเหมือนกันครับทางด้านยอดสยาม นี่ครับซ้ายยาวๆเกี่ยวได้ครับแข้งขวาคืนไป เนี่ยพยายามจะฮุกขวาแล้วต่อยล่างลำตัวครับอภิวัฒน์ เดินต่อเนื่องครับแต่ว่ายังจับในไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ครับฮุกขวาของยอดสยาม นี่ขยับวางแข้งซ้าย แข้งซ้ายยังติดบังครับ เสียบเข่าขวาไล่แขนกดเสียบเข่าขวายัดเข้าไป เด้งเข่าขวามากดนี่ครับ กำลังวงในวัดกันแล้วครับหมดยกที่สามครับเดินตามกันต่อครับ น่าสนใจครับพักให้น้ำสักครู่ ตามต่อกันบนยกที่สี่ครับปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ ขยับได้เปรียบห้าต่อสอง มาดูครับว่ายกนี้อภิวัฒน์จะจับในตีได้หรือไม่ครับศอกขวาฟันเข้าไป ยัดเข่าขวามาตั้งกำแพงไว้ครับฮุกซ้ายต่อยหมัดหนึ่งสอง อภิวัฒน์ยกนี้นี่เปิดเกมชนในร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เป้าหมายของเขาคือจับในตีอย่างเดียวครับ เดินเบียดเข้าไปขยับจับในได้ไล่แขนกดแขนเสียบเข่าขวา ยอดสยามพยายามจะกดแขนไล่แขนไว้ครับตีได้ไหมศอกขวาฟันเข้าไป เตียบเสียบเข่าขวาพยายามจะขวางนะเด้งเข่าซ้ายอีกทีครับจังหวะนี้ ยังคงเดินต่อเนื่องครับอภิวัฒน์ขยับตั้งกำแพงครับยอดสยามดันแล้วฟันศอกซ้ายเด้งเข่าขวาอัดเข้าไป ขวางหน้านี่ครับ เด้งเข่าขวาครับโอ้โห สู้วงในร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทางด้านอภิวัฒน์ อย่างที่ทราบแล้วครับว่าอยู่วงนอกนี่โดนแข้งซ้ายของยอดสยาม ทำให้ยกนี้นี่เดินจับในตีต่อยหมัดหนึ่งสอง แข้งซ้ายขึ้นบน ศอกขวาฟันเข้าไป ดันครับดันใครตีใครใครศอกใครครับจังหวะนี้กรรมการที่ว่าแต่งตัวนั้นแยกออกมาครับลากมากลางเวทีแล้วก็เดินต่อเนื่องครับทางด้านอภิวัฒน์ นี่ครับศอกขวา ขวางหน้า ตีได้ไหมครับลากมาลากเสียบเข่าขวายัดเข้าไป นี่ครับเสียบเข่าขวาครับความพยายามนี่ดีเยี่ยมมาทางด้านอภิวัฒน์ นี่ครับศอกขวา นี่ครับเข่าขวา พยายามจะเดินเบียดเดินชนไปเรื่อยครับทางด้านยอดสยามก็ยังตั้งรับจังหวะสองเหมือนเดิมครับ นี่ครับศอกขวาของอภิวัฒน์ถือว่าทำงานได้ดีครับยกนี้นี่ครับฟันได้ทุกจังหวะ โอ้ฟันได้ทุกจังหวะจริงๆครับศอกขวาของอภิวัฒน์ ทีมงานพยายามจะสั่งเตะซ้ายนะครับทางด้านยอดสยาม ยี่สิบวิสุดท้ายของยกที่สี่ นี่ครับแข้งซ้ายยอดสยาม โอ้ยัดเข่าขวาอัดเข้าไปครับ นี่ครับยกนี้นี่มาขย่มเดินจับนายตีครับทางด้านอภิวัฒน์ หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่มุมแดงครับอภิวัฒน์ได้เปรียบอยู่สามสิบช่วงตัวมาดูกันว่ายกนี้ยอดสยามจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับแต่ว่าทางด้านอภิวัฒน์เองก็ เอาลูกเอาลูกฉลาดออกมาใช้แล้วครับ เป็นทางด้านยอดสยามบ้างครับที่เป็นฝ่ายไล่ในยกสุดท้าย อภิวัฒน์ดูเหมือนจะคุมเกมมั่นใจในผลงานครับว่าสี่ยกที่ผ่านมานี่ เดินไว้เยอะพอสมควร เนี่ยพยายามจะเดินไล่บ้างครับทางด้านยอดสยาม โอ้โหยกเดียว ขย่มยกสี่ยกเดียวครับทางด้านอภิวัฒน์ ยกสี่ยกเดียวนี่ทำ ลิเกเลิกแล้วครับทางด้านอภิวัฒน์ หมดสี่ยกนี่พลิกกลับมาได้เปรียบสามสิบช่วงตัวเป็นอย่างน้อยแล้วครับทางด้านอภิวัฒน์ แต่ก็ต้องชื่นชมยอดสยามเองครับช่วงต้นเกมนี่ก็พยายามจะตั้งรับจังหวะสองครับดักวางแข้งซ้ายหัวแข้งซ้ายยาวๆจนมาถึงยกที่สี่ครับ โดนอภิวัฒน์เดินเบียดเดินชน เดินจับในติดถึงตัวครับทำให้ยกสุดท้ายนี่ออกมาไล่ อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ไล่ยากพอสมควรครับบรรยากาศนะตอนนี้ แต่ว่ายังพอมีเวลาครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นครับยังไม่สิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายเป็นไปได้หมดนะครับมวยไทย สี่สิบวิสุดท้ายของยกที่ห้า นี่ครับโชว์เก๋าโชว์ฝีมือแล้วครับทางด้านอภิวัฒน์ หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการครับ ขอโทษขอโพยกันไปครับ ก็พยายามจะทำเต็มที่แล้วครับทางนักมวยทั้งสองต้องชื่นชมครับชกกันได้สนุกดูเดือดสมคู่เอกนำรายการแล้วครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนครับใบที่สอง แล้วไม่น่ามีปัญหาครับหันไปชูมือให้ทางด้านอภิวัฒน์สจโอเล่ยโสธรครับ พลิกเอาชนะคะแนนทางด้าน ยอดสยามสจชินเมืองแปดริ้วไปแบบสนุกสุดมันขัดเราท้ายๆครับ